Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดยวิมานทิพย์ วิมานทิพย์จำหน่ายโลงศพ และมีทีมงานที่มีประสบการณ์ พร้อมเคลื่อนย้ายศพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดได้ทั้งแบบไทย จีน คริสต์ ติดต่อที่วิมานทิพย์ ไปหลอนกันครับ
ของฝากพระใหม่
ครับผม
เชิญครับ เป็นยังไงครับพี่เอ็ม
ก่อนอื่นต้องฝาก สวัสดีพี่นัท แล้วก็ทีมงาน แล้วก็แฟนรายการด้วยนะครับ อา
ครับ
ผม ผมต้องออกตัวก่อนว่า ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไป ห้า ปีที่แล้ว
โอ้โฮ นานมาก
ใช่ ๆ ในช่อง อ่า ของพี่แจ็ค ใช่ครับ
โอ้ The Ghost นะ
ใช่ครับเช่า
โอ
เล่าเลยอ๋อ
้
แล้วทีเนี้ยเรื่องอะมัน มัน มันสรุป มัน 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 มันสรุปตอนสุดท้ายนิดเดียวว่าเหตุผล อะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนั้นไม่ได้
ครับ
แต่ แต่เมื่อตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมัน มันโอเคแล้ว มันมีคำตอบแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะสมบูรณ์แล้วแหละในเวอร์ชันนี้ คือต้องเล่าก่อนว่า ตัวผมเนี่ย อ่า ทำอาชีพเกี่ยวกับพระเครื่องอะนะพี่นะ
ครับ
แล้ว พอ ผมก็จะไปต่างจังหวัดบ่อย คืออย่างเช่น งานประกวดอะครับ งานประกวดเนี่ยมีทั่วประเทศ ต้องแจงก่อนว่ามีอยู่ทั่วประเทศเลย จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ เราก็จะเป็นทีมของเราสัก ห้าหก คนที่ไปตามต่างจังหวัดนะครับเออ
อืม
ไปตามจังหวัด ไปตามงานประกวด แล้วเราก็ต้องไปนอนโรงแรม สมมุติเราไปวันศุกร์ เราก็จะไปนอนโรงแรมคืนวันศุกร์ เอ่อไกลหน่อยเราก็ไปพฤหัส
ครับ
เออ ไปนอนโรงแรมคืนวันศุกร์ เพื่อเช้าเราจะเดินงานประกวด แล้วเราก็อยู่เสาร์อาทิตย์ อะไรก็ว่ากันไปนี้ ทีนี้มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เวลาเนี่ย เพื่อนคนนี้พูดชื่อได้ พูดชื่อได้ เพื่อนผมชื่อสัน สันสันมรดกไทย
อืม
อา ต้องบอกว่าเขาเนี่ย เมื่อไปตามงานประกวดห้องไหนก็แล้วแต่ ถ้านอนกับสันเนี่ย เมื่อเพื่อนผมเนี่ยคนเนี้ยเปิดประตูห้อง แล้วถ้ามันทักว่าเปลี่ยนห้อง ก็ต้องเปลี่ยนเลยนะพี่
อืม อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้เหตุผล
ทำไมอะ?
ไอ้คนที่ไม่เชื่อก็มี ม ไอ้คน ตอนแรกก็ไม่รู้ ด้วยเหตุผลว่า อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่น มีเพื่อนคนหนึ่งก็ไม่ได้อะไรหรอก ไป เขา เขา เขาไปดื่มกันมา ก่อนจะกลับไปนอนโรงแรมก็ไปดื่ม
อ้อ
กลับมาก็นอนกับเพื่อนผมเนี่ยแหละ กับสันเนี่ยแหละ
อืม ๆ
อ่า เมื่อเข้า เมื่อเข้าห้องเนี่ย ก็นอนทั้งคู่ นอนไป นอนคู่กับสัน ไอ้สันก็เกิดเมานั่นแหละ เพื่อนผมก็เมา ตัวเขาอะไม่ ไม่ได้เมาอะไรมาก ก็นอน ๆ สะลึมสะลือ บอกว่าประมาณสักเที่ยงคืนสะลึมสะลือ อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ปลาย ปลาย ปลายเตียง นั่งอยู่ที่ปลายเตียง ขาเขาเลย นั่งหวีผมอยู่งั้นน่ะ ผมยาวยาวมายันพื้นเลยนะพี่ใส่ชุดขาว
อื มอืม อืม
แล้วเขาก็แบบว่าเห็นแล้ว แล้วเขาก็ร้อง ส ปลุกไอ้สันน่ะ ตัวสันก็เมาไม่ตื่น
ครับ
เพื่อนก็วิ่งออกไป อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเหตุการณ์งี้ ทีนี้ก็เลยถามว่า ไอ้ ไอ้สันทำไมมัน มันเป็นอย่างงี้วะ เออ สันบอกว่า "กูบอกมึงแล้ว กูจะบอกมึงแล้ว แต่กูอะเมา"
อ๋อ อ้อ
ถามว่า ว แล้วทำไมมันอะไรยังไงเหรอ ก็คือประมาณว่าถ้า เมื่อเพื่อนผมเนี่ยเปิดประตูห้องไหนไปแล้วมีกลิ่นอับเนี่ย แล้วรู้สึกแบบมีลมอะไรบางอย่างตีหน้าเนี่ย มันบอกมันรู้สึกเนี่ย ถ้าอย่างนั้นน่ะได้เลย เปลี่ยนได้เลยมีแน่นอน และเหตุผลไอ้สัมผัสแบบเนี้ย เอ่อ ถามว่ามันเห็นไหม บางครั้งมันเปิดมามันก็เห็นเลยนะ แต่มันก็พูดใครจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ใช่ ทีนี้ก็ต้องถามย้อนว่าไอ้มันมีอย่างเงี้ยได้ยังไง มึงเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ ก็เลยเป็นเรื่องนี้แหละ เริ่มเป็นเรื่องที่จะเล่าวันนี้นะครับพี่ ก็คือเขาบอกว่าในประมาณสักช่วงอายุสันเนี่ยเป็นคนปกตินั่นแหละพี่ไม่ได้เห็นอะไรมาก่อน
อา
ไม่เคยเห็นภูตผีวิญญาณอะไรพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำไม่ได้เป็นคนอะไรอย่างนี้เลย
อืม อืม
จนอายุครบ เอ่อ บวช
ครับ
เมื่ออายุครบบวชเข้าอุปัชฌาย์อุปสมบท เมื่อเข้าอุปสมบทขออภัย เมื่อเข้าอุปสมบทบวชเนี่ย บวชได้ประมาณสักราวๆ ผมจำน่าจะประมาณอาทิตย์อะนะ จำวันไม่ได้แน่ชัดอะครับ ประมาณอาทิตย์บวชได้ไม่นาน ก็มันเป็นกิจของสงฆ์คือต้องทำวัดนะนะพี่นะ
อืม
ในเวลาทุกวันเขาก็กวาดวัดกวาดทำตามโบสถ์ตามอะไรเงี้ยเขากวาดกับเณรจะมีเณรอีกรูปหนึ่ง ทีนี้มันทำความสะอาดมันทำจนไปถึงเอ่อเมรุ
ครับ
สันก็สันก็เณรองค์นี้ก็ขึ้นไปทำความสะอาดเมรุ ไม่ว่าจะกวาดอ่าที่เป็นแท่นวางศพไว้สำหรับวางศพนะพี่ แล้วก็รอบเมรุหรือใน เมรุมันกวาดกันไม่รู้อะด้วยคนไม่รู้อะพี่ได้ทำความสะอาด
อืม
ทีนี้พระในวัดหรือผมน่าจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับเราเห็นเดินมาไล่ว่าพระใหม่ไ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 ม่กวาดนะ ไม่สมควรไม่กวาดห้ามที่นี่เป็นสิ่งต้องห้ามเลยว่าห้ามกวาดเมรุอะไรเงี้ยแต่ก็งงว่าเอ๊ะทำไม
ครับ อ๋อเหรออ้อ ๆ ๆทำไม?
มันเป็นมันเป็นข้อข้อห้ามมันเหมือนร้านโลงศพไงพี่จะไม่สั่งโลงมาก่อน
อ๋อ
มันเป็นเคล็ด ในการความสะอาดเมรุเนี่ยมันหมายถึงการทำความสะอาดรอศพใหม่ไงพี่
อืม โอเค
ใช่ใช่ใช่เขาจะไม่มีการทำความสะอาดทีนี้สัตว์มันก็ไม่รู้เลยแต่คนมันเป็นคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยนะเอ่อบ้าอ่าต้องบอกว่าสันเป็นคนอีสานในจังหวัดจังหวัดหนึ่งของอีสานแล้วกันพี่เหตุการณ์นี้เกิดที่อีสานวัดเนี่ยทีนี้เมื่อออกมาแล้วเนี่ยสันก็งงว่าเอ๊ะเราไปกวาดผิดอะไรวะตอนนั้นมันก็ไม่รู้มูลเหตุว่าทำไมถึงไม่กวาดจนผ่านมาได้น่าจะเป็นเช้าอีกวันหนึ่งเลยกำลังฉันฉันเพลอยู่ก็มีมอไซค์ขับเข้ามาในวัด
ครับ อืม ครับ ครับ
บอกว่ามีศพมานะ
อืม
ศพเพิ่งเสียทีนี้สันก็เอ๊ะใครพอเขามาแจงชื่อนี้ชื่อชื่อนี้สันถึงก็ตกใจเพราะว่าเป็นคนที่นั่งกินวงเหล้ากับมันเนี่ยบ่อย
ครับ
ที่กินด้วยกันเนี่ยบ่อยเลยพี่คนเนี้ยน้าคนนี้ดีกว่าเรียกว่าน้าใช่ใช่ใช่
อืม
กินกันบ่อยเกิดการเสียชีวิตด้วยจากการไหลตาย
ครับ
หลับแล้วก็ไหลตายไปทีนี้ <coughs> ก็ตามอันนี้เลยอย่างที่เขาบอกเลยก็มีศพมาในคืนนั้นเองเนี่ย ยังไม่ อ่า ขออภัย ๆ ผมข้ามไป อ่า ในช่วงที่รดน้ำศพเนี่ย สันก็ยังเป็นพระอยู่นะพี่ ก็ยังอยู่ในเหตุการณ์น่ะ ก็ยืนดูอยู่ว่าพี่คนนี้ใส่ชุดเสื้อสีขาว
อ้อ
อ่า กางเกงยีนส์ขาตัด มีผ้าขาวม้า อะไรเงี้ย ตอนรดน้ำศพก็เห็นเขาอยู่
ครับ
ว่า เออ เป็นพี่คนนี้จริงด้วยเว้ยเฮ้ย สนิทกับเรานะ อะไรเงี้ย ตกใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะเราไหม ที่เรากวาดเมรุมันเกี่ยวไหม เออ ก็แบบ ก็ชั่ง ชั่งคิดอยู่ในใจว่า เออ เป็นเพราะเราหรือเปล่า จนพอตกถึงเวลาพระสวดอะพี่ พอสวด พอหมดเวลา อ่า พระสวดเสร็จ เมื่อพระสวดเสร็จเนี่ย อ่า ที่ตั้งศพอะ ผมจะบอกว่าพื้นที่ให้ฟังว่า พื ที่ตั้งศพกับกุฏิของสันเนี่ย
อ้อ
อยู่ตรงข้ามกัน สันเนี่ยสามารถมองยืนตรงหน้าต่างได้
อ๋อ
และเห็น และเห็น ส และเห็นศพ และก็เห็น อ่า คนนั่งหน้าศพ เข้าใจใช่ไหมพี่ จะเห็นไปทางแนว แนวนอนของศพอะพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
อา หัว หัวโลงอะประมาณนั้น
ครับ
จะมองเห็นทางนั้น ในเมื่อเขา ตอนสวดศพ สวดเสร็จแล้วเนี่ย สันเนี่ยก็กลับมากุฏิ ทีนี้ก็ยืน ยืนดูที่สัก ผมจำเวลาไม่ได้ ก็ประมาณสักราว ๆ ครึ่งชั่วโมง สันก็เลยมายืนดูที่ ที่ ที่ ที่หน้าต่างอะนะกุฏิ ก็ยืนดู เหตุการณ์ในงานศพน่ะ ก็จะเห็นโลงศพ เห็นคนนั่งเล่นเป็นเพื่อนศพอะนะพี่นะ
อืม
เออ ที่มีการ คนนู้นก็กินเหล้าบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ว่ากันไป
ครับ
มีการเล่นการพนันก็แล้ว ก็แล้วกันไป ทีเนี้ยในระหว่างดูอยู่เนี่ย ยืนเนี่ย ที่ยืนทั้งหมดเนี่ยมีสัน แล้วก็หน้าต่างอีกบานมีเณร แล้วก็พระอีกองค์หนึ่ง สันนี่เริ่มเห็นความปกติหลังโลง
เออ
เอ๊ะ มันก็ พี่ต้องนึกสภาพนะว่าสันเห็นโลงในแนวนอน มันก็จะเห็น
ครับ
และข้างหน้าขวามือแบบว่าห่างกันผมสัก สองสามร้อย เมตรได้มั้งจากกุฏิ จากงานเนี่ย
อืมอืม
อ่า คนก็ยังนั่งอยู่หน้าโลงนะ มีคนกินกัน คนยังคุยกันเสียงโจ๊ะ ๆ ๆ ๆ เลย
อ้อ
แต่สันเห็นหลังโลงที่มืด ๆ เนี่ย เห็นลุ น้าคนเนี้ยลุกออกมาจากโลง
อุ๊ย ครับ
แล้วก็เขาลงมาปุ๊บ เขาลงมาคุกเข่า เขากราบโลง เขาเหมือนเขากราบศพตัวเองอะพี่
เดี๋ยวนะ โลงศพเนี่ยตั้งอยู่บนขาตั้งถูกไหม
<chuckles> ถูกต้อง ๆๆเขากระเถิบลงมาเลยเขากระเถิบลงมาไงไม่รู้เลย
แล้วแล้วพระ พระสันเนี่ยเห็น เห็น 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 เห็นคุณน้าคนเนี้ยลงมาจากโลงเนี่ยนะ
ลงมาจากฝั่งนู้นไง พี่พี่ พี่ พี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่นัทนึกภาพตามเอ็มนะว่า
โอ้โฮ
ข สันเห็นทั้งหัว
อา
ส่วนฝั่งนู้นสันไม่เห็นถูกไหมแต่เขาออกมาจากทางนู้นน่ะเหมือนเปิดประ
ครับ อ๋อโอเค
แล้วกระเถิบลงมาบึ๊บ ใส่กางเกงยีนส์ขาตัดผ้าขาวม้า
โอ้โฮ
เสื้อขาวสันบอกใช่นี่หว่า
ครับ อืม
เขามา มึก กราบ เขาเหมือนเขากราบศพตัวเอง แล้วเขาก็ลุก เขาก็หันหลังค่อย ๆ เดิน เดินไปข้างหลังโรงครัวที่ไม่มีคนอยู่ เดินทะลุโรงครัวไป ทะลุไปสุดที่กำแพง นั่น และเขาก็หายไป สันเนี่ยไม่เชื่อตาตัวเองนะ หันไปถามเณร เณรเห็นไหม เณรบอกเห็น ถามพระอีกองค์ พระบอกไม่เห็นอะไร มีแค่สันกับเณรที่เห็น
อืม อืม
หาเหตุผลไม่ได้ตอนนั้น วุ่นวายไปหมด นอนไม่หลับเลยคืนนั้น
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน แต่สิ่งที่เราเห็นว่า รู้ว่า ก็รู้อยู่ว่าพี่เขารดน้ำศพอยู่ แล้วพี่เขาลุกขึ้นมาเนี่ย มันคืออะไรยังไง ทั้งที่ก็ยังมีคนอยู่นะพี่
อืม
เวลาบริเวณหน้าโลงอะ ทีนี้ มันอยู่ในใจอะนะพี่ <chuckles> กับพระสันกับเณรเนี่ย จนถึงวันเผา เจ้าอาวาสเนี่ย ด้วย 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 ด้วยวัดต่างจังหวัดอะพี่ ไม่ ไม่ ไม่มีสัปเหร่อนะพี่
ครับ
ในอดีตเนี่ยจะไม่มีสัปเหร่อ จะให้พระเนี่ยเป็นคนทำ เจ้าอาวาสก็เลยให้เอาไม้เขี่ยไปเนี่ย เออ ให้ถือ ให้เอาไม้เนี่ย มันจะเป็นไม้เขี่ย เขี่ยผีที่เขาเรียกกันอะ ไปเขี่ยศพ เออ กลับศพให้หน่อยบนเมรุ เออ ให้สันไป สันก็ยังกลัวอยู่นะ แต่หลวงพ่อบอกไม่เป็นไร เออ เรามาช่วยเขา อะไรประมาณนี้พี่
อืม
ก็ผ่านไป ก็ยังอยู่ในใจ ว่า เฮ้ย เราเห็นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นได้ไม่นานก็สันสึก สึกออกมาก็มาเรียนเนี่ยแหละครับ พี่มาเรียนอยู่ในกรุงเทพแล้วทีนี้ แต่ในระหว่างเรียนเนี่ยก็จะเห็นอยู่ จะมีปริด ๆ เปรย ๆ ไปห้องนี้ก็จะมีเหตุการณ์เงี้ย ที่บอกไง ลมตีหน้า มีกลิ่น ก็จะมีรู้สัมผัสอะไรพวกเนี้ยมายังไงไม่รู้อะ
อืม ๆ
ทีนี้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างไปงานญาติของเขานะสัน ไปงานญาติของเขา เอ่อ ใน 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 ในจังหวัดหนึ่งแล้วกันพี่ ไปนั่งถ่ายหนักอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำต่างจังหวัดจะแยกออกมาจากบ้านถูกไหมพี่ ที่เป็นบ้านต่างจังหวัดอาจจะมีนะห้องน้ำที่แยกออกมา
ครับ เออ
ใช่ ออกไกลหน่อยอะ สันก็เลยไป ไปนั่งถ่ายหนักอยู่ ทั้งที่บ้านก็มีงาน งานบวช อะไรอย่างเงี้ย คนก็เยอะ ตอนคืนอะนะพี่ สันก็ ถ่ายอยู่ ได้ยินเสียงเด็กวิ่งรอบ รอบ รอบ อ่า ห้องน้ำอะไร ๆ รอบห้องน้ำ สักพัก เอ๊ะ ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ บอก สัน นั่งสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงพูดอีกว่า เอ่อ ช่วยหนูหน่อย เอ่อ ทางสั่ง อ่า ทางเสียงมาจากหลังห้องน้ำ
อืม
เมื่อสันเนี่ยทำธุระเสร็จก็เลยออกมาดูรอบน้ำ บอก เอ๊ะ ไม่มีเว้ย ก็ไม่มีใครนี่หว่า เพราะห้องน้ำเนี่ยไกลจากบ้าน เมื่อไปถามญาติเขา เขาก็บอกว่า เอ่อ มีคนเคยทำแท้งในห้องน้ำนี้
อ๋อ
จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้มันมีเรื่องไอ้ที่พีก ๆ เนี่ยก็จะ อ่า เพื่อนผมเนี่ยสันเนี่ยไปเที่ยวเหนือ ทีนี้ไปเที่ยวเหนือสิ ไปเที่ยวเหนือจังหวัดหนึ่ง อ่า
อืม
สันนี่ก็เป็น เขาจะเป็นชอบสังสรรค์อยู่แล้วนะ ชอบปาร์ตีสังสรรค์อยู่แล้ว พอไปถึงก็ไปหาปลากัน จำได้ว่าไปหาปลากัน
ครับ
ไปกันสัก จำไม่ได้ว่า สี่ คนไปหาปลากลับมาบ้าน บ้านเพื่อนเนี่ยจะเป็นบ้านเหมือน เอ่อ เป็นพ่อเป็นครู แม่เป็น เอ่อ อบต. อะไรเงี้ย จะใหญ่
อืม
ๆ หน่อย จะติด สอง หลัง ติดกัน สอง หลัง สาม หลัง แล้วก็ห่างกันเลย เพราะมันเป็นชนบทพี่
ครับ อืม
จะติดกัน สอง หลัง สาม หลัง แล้วก็ห่าง ติดกัน สอง หลัง สอง หลัง แล้วก็ห่าง ทีนี้เมื่อสรรหาปลามาเนี่ย ก็เอาปลามาทำกินกัน อะ หน้าบ้าน
ครับ
กินกันยันค่ำอะแหละ สัก เอ่อ จนมัน มัน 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 มันจนไปถึงเที่ยงคืนตี หนึ่ง แหละ
อืม
พอทีนี้กินไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็ไม่รู้อะไร ก็เจอเนี่ยแหละแม่เพื่อน พ่อเพื่อน มีน้องสาวเพื่อน แค่นั้นอยู่ในบ้านก็จะรู้แค่เนี้ย
ครับ
ก็อะไรก็กินกันอยู่หน้าชานบ้าน ทีนี้มัน มันเป็นกิจวัตร หรือมันเป็นออโตของคนรับประทานเหล้าไม่รู้นะพี่ว่า เมื่อเขาทาน รับประทานเหล้า เขาจะไม่ไปปัสสาวะที่ห้องน้ำกัน
อา โอเค
มีไหม มีไหม มีเพื่อนพี่มีไหม มันต้องมีบ้างแหละ
มีมีๆ
เออ
ๆ ๆ ก็ไปใกล้ ๆ อะแหละ
ถูกต้อง หนึ่งในนั้นคือคุณสันเพื่อนผมเนี่ยแหละ
อืม
เขาเดินห้องน้ำใกล้กว่านะ
อืม
เขาไม่ไป
ครับ
เขาไปกำแพงข้างบ้าน เขาก็เดินเลาะ ๆ ๆ ไปหาทำเลที่ดี ข้างบ้านก็มืดอยู่เอาเรื่องแหละ ก็ ต้องบอกบ้านเขาเนี่ยติดกับบ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านใครก็ไม่รู้แหละ ติดกับอีกหลังหนึ่งมีกำแพงกั้น
ครับ
กำแพงเนี้ยต้องเป็นกำแพงก่อขึ้นมา ก่อขึ้นมาจนถึงคอเรา พอคอเราเนี่ยก็จะเป็นกำแพงที่มันเป็นช่องอะพี่
อืม
สามารถ เราสามารถมองเห็นทะลุช่องได้อะ
โอเค
อา ครับ บ้านนู้นเนี่ยที่สันเห็นในระหว่างที่สันทำธุระเนี่ย ปัสสาวะอยู่เนี่ย ก็มองทะลุไปเนี่ย บ้านฝั่งนู้นน่ะมืดตึ๊บ ไม่มีอะไรเลย มีแสงสว่างจากบ้านเราเนี่ยที่ส่องไป
ครับ
ในความมืดเนี่ย สันก็ก้ม อ่า ดู ดูของตัวเองระหว่างปัสสาวะแล้วครับพี่ แล้วเงยขึ้นมาเนี่ย
เออๆ
ในระหว่าง ที่ เงยขึ้นมาแล้วมองทะลุ อ่า กำแพงไปเนี่ย เจอคุณยายครับ แบบมาน่ากลัว ๆ เลย กระเซอะกระเซิงเลย ใส่ผ้าถุง
อืม
เสื้อคอกระเช้า ยืนอยู่แบบ สันก็ เอ๊ะ ด้วยความมันอาจจะเมาด้วยแหละ มันก็งงๆ
เออๆ ๆ เออ
ก็เลยสวัสดี "ป้าครับ สวัสดีครับ"
ครับ
ป้าก็ยืนไม่พูด แต่มันอยู่ในความมืดที่มันแบบ แบบมืดมากอะ แต่รู้อะลักษณะว่าเป็นป้า เอ่อ แก่มากหลังค่อม ๆ ก็เลยถามป้า "ป้าทำอะไร?" ป้าบอก "ป้าหิวลูก" ป้าหิว อ่า ช่วยบอกบ้านนู้นที บ้านคือบ้านที่สันอยู่เนี่ย
เออ เออ
ช่วยบอกเขาที ทำข้าวให้ยายกินหน่อย ยายหิว ยายชื่อยายจันนะ
อืม
บอกเขาที เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เห็นสันเห็นก็ยายหันหลังปั๊บ ก็ค่อย ๆ เดิน เดินเข้าไปในบ้านมืด ๆ เนี่ย สันบอก เอ๊ะ มัน คุณจะอยู่ได้ยังไง เพราะมันเป็นบ้านมืดๆ
ครับ
มันจะมีคนอยู่ได้ยังไงอะ ก็ไม่ได้คิดอะไร มันก็ <chuckles> ไม่ได้พูดอะไรใคร กลับมากินต่อ จนเช้าแหละพี่ รุ่งเช้าก็ได้มาเจอพ่อกับแม่เพื่อน ก็ทำกับข้าวกัน เอ่อ สันก็เลยพูดนึกขึ้นได้ เออ ตอนแม่ทำกับข้าวก็ในห้องครัว ก็เลยสันระหว่างกินข้าวก็พูดกันได้ว่า "แม่ ผมเจอยายข้างบ้านเมื่อคืน"
อืม
ยายบอกชื่อผมนะ ยายชื่อยายจัน เออยาย
ครับ
ยายชื่อยายจัน ยายหิว แม่นี่แบบว่ามีดร่วงเลยนะ กำลังหั่นแบบกับข้าวอยู่อะ
เออ ๆ ๆ
แม่บอก "จริงเหรอ?" บอก "จริง แม่เนี่ยยังเดินมาคุยกับผมเลย อย่างเงี้ย บอกว่าหิวให้ทำกับข้าวให้หน่อย
อยู่เออ
" แม่ก็เลยบอกว่า "แป๊บหนึ่งนะ" แม่ก็เช็ดมือล้างมือ แล้วก็บอกสันมา ๆ ๆ มากับแม่ แล้วก็เพื่อนด้วยทั้งหมดก็เดินกันมา ข้ามมาอีกบ้านอีกหลัง ออกประตูหน้าบ้านเดินมา เพื่อมาบ้านหลังเนี้ย
ครับ
เมื่อเปิดประตูบ้านยายจันก็ไม่ได้ล็อกอะไรหรอก เมื่อเปิดประตูเข้ามา บ้านก็รก ๆ ร้าง ๆ นะเป็น สอง ชั้น เมื่อขึ้นไปชั้น สอง เปิดประตูเนี่ยถึงกับเข่าทรุดเลย เพราะรูปยายจันเนี่ยวางอยู่กับโกศศพ
โอ้ เสียไปแล้ว
ใช่ ๆ ๆ แม่ก็บอกว่าเป็นแม่เขาเองเสีย สอง เดือนแล้ว
ครับ
ใช่ ๆ ๆ ๆ เขาก็มาบอก อะไรอย่างเงี้ยพี่ ทีนี้เรื่องมันก็จะมีอีก บา ๆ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  ที่เกี่ยวเห็นอะไรพวกเนี้ย
อื
แวบ ๆแวม
ม ๆ
ๆ สันจะเห็นตลอดจน และมันก็หยุดเห็นไปพี่ มันก็หายไป ทุกวันนี้ไม่เห็นแล้ว ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ใช่ แปลก แล้วทีนี้จาก ก เล่าใน The Ghost ไปอะพี่ มีคนมาคอมเมนต์ จึง จึงเรา เรา เราเลยรู้ว่า เออว่ะ จริงหรือเปล่าวะ เพราะคอมเมนต์บอกว่า ในการกวาดเมรุเนี่ย อัฐิเถ้าอาจจะเข้าตา
อ๋อ แล้วทำให้เห็นผี อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่พี่ แต่ผมไม่รู้ว่าเห็นนานแค่ไหน
อืม
หรือจะเป็นระยะหนึ่ง อะไรเงี้ย แต่ขนาดนั้นยอมรับว่าเห็นในระยะหนึ่งเลย ใช่ ๆแล้วถามว่าเหตุผลเดียวเลยว่ามัน
อืม
มันอาจจะมาจากอย่างนี้แหละพี่ เพราะว่าสันก็บอก เออ มันเป็นสิ่งเดียวอะที่ ที่ประสบ เพราะว่าไม่ได้ไปยกครู ไม่ได้ไปสาก ไม่ได้ไปเป็นอะไรเหนือโลก ไม่มีพี่
อืม ๆ
ใช่ ๆ ประมาณนี้พี่ มีประมาณนี้
เออเป็นเพราะอะไรเนาะ
ใช่ๆ
นะครับ
ๆ ๆแปลก
แล้วได้ไปบอกลูกสาวเขา น่าจะเป็นลูกสาวหรือญาติเขาถูกไหม แล้วเขาแล้วเขาทำบุญไปให้ไหม?
ๆถูกครับ ทำครับ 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 เออ ก็ทำวันนั้นเลย วันนั้นก็ทำกับข้าวเช้าอีกวันหนึ่งก็ทำบุญให้เลยครับ
อืม
ทำ ๆ ๆ ครับ
สิ่งที่แปลกพี่เอ็ม ก็คืออะไรรู้เปล่า คือเห็นศพเนี่ย
ครับ
เขา เขา เขามาก้มกราบโลงตัวเอง หรือกราบศพตัวเองอะพูดง่าย
อืมผมขนลุกหมดเลยเออ
ๆ ทำไมอะเพราะอะไร?
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่ผมไม่เข้าใจ ตรงนั้นก็ไม่เข้าใจพี่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ อันนี้ผมไม่เคยได้ยินจริง ๆ นะ เอาจริง ๆ นะ คือ คือเคยได้ยินแค่ว่ามานั่งดูตัวเอง มานั่งดู เอ่อ อยู่บนโลงมั่งแหละ หรือนั่งตรงหน้ารูปศพ
ใช่ ๆแต่พอพอ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่ พอเนี่ยมันละเอียดที่สุดแล้ว ผมถามเพื่อนผมอีกรอบหนึ่ง เออ มันเล่าละเอียดครั้งที่แล้วก็ลืม ม ไม่ได้เล่าหลาย ๆ เรื่องว่า เออ เขาเนี่ยนั่งลงก้มกราบศพตัวเองนะด้านหลัง ผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเพราะอะไร ใครรู้ช่วย บอกทีเหมือนกัน
อืม ๆ ๆ เออ แปลกดีเหมือนกันนะ
ใช่ ๆ ๆ
นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมครับ?
ครับผม ๆ
นะครับ แล้วก็ แล้วในส่วนตัวของพี่เอ็มเอง พี่เอ็มเคยเจอไหม?
ผม ผมเจอเรื่อง โอ๊ย เบบี๋มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบติ๋ม ๆ อะเออ แบบเล่าแล้วอายอะ แบบ เออ
อ๋อ ๆ โอเค ๆ ๆ
ติ๋มมากผมเจออะ อะไรอย่างเงี้ยพี่ <chuckles>
<laughs> นะครับ เอ่อ นี่คือเรื่อง
มี ๆ ยังมีอีกพี่ เดี๋ยวไว้เรื่อง ว่า ว่าสนุกใหม่ มี ๆ ๆ มีเยอะเลย
ได้สิมา ๆๆๆนะ
มี ๆถ้าเรื่องทางนี้มี ๆ ๆ
พี่เอ็มนี่ เอ่อ ของฝากพระใหม่จบลงเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
และอยากจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่า พี่เอ็มเนี่ยเป็นนักข่าวภาคสนามของผมนะครับ
ใช่ๆ <chuckles>
เขาจะเป็นคนที่ไปไปตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็อย่างที่พี่เบนบอก
ใช่
วัดควนหว่าดเนี่ยเริ่มมาจากเขานะครับ
โอ้โฮ ขอบคุณครับพี่ก็ต้องมีพี่
แล้วก็
ๆ เนี่ยแหละ
คือพี่เบนเนี่ยให้ ให้ ให้ ให้พี่เอ็มเนี่ยไป แล้วก็ แล้วก็พี่เอ็มก็ไปตามที่บอก
ใช่
ก็ไปเจอนู่นเรื่องราวต่าง
ใช่
ๆ นานามากมาย
ใช่
แล้วที่สำคัญคือเราได้ไปวัดควนหวาดจริง ๆ ผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ
ใช่ครับ
ใครเป็นพี่น้องภาคใต้ ชาวใต้ของเราอยู่ที่สงขลาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าอยู่แถว
ๆ
ๆ รอบนั้นเนี่ย อยากจะไปกราบสักการบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ไปได้ที่วัดควนหวาดนะครับ
ใช่ครับๆ
แล้วก็ถ้าในกลุ่มสายจี๊ดเนี่ย
ๆ
ตรงข้าง ๆ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง เอ๊ย ไม่ใช่บ่อน้ำโทษที
อือฮึ
เป็นบ่อบ่อหนึ่ง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนน่ะ
ใช่ครับ
เขามีการลงประทับทรงกัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตรงนั้นน่ะมีบันทึกไว้เลยนะครับว่า มีคณะพรหม
ใช่
มาทำการประทับทรงที่นี่ แล้วก็มีเรื่องราวอัศจรรย์มากมายเลยครับ
ถูกต้องครับ อื้อฮือ ยัง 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 ยังต้องมี เดี๋ยวไว้ นั่นแหละ ในนั้น ในพี่ณัฐผี ในคนขลังนะครับ รอได้เลย
ใช
ยังมีอีก
่ โอ้โฮ
โอ้ มัน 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 อย่างที่ผมบอกอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ครับ
ๆ ก็ต้องมา อ่า มาเจอกับพี่คนนี้ มี ยังมีเรื่องพอพี่ได้แชร์ออกไปอะครับ มันมีคนที่ทันอายุที่แบบว่ายังเล่าได้ที่แบบว่า
อืม มีอยู่ใช่ไหม?
เออ ผมฟังจนแบบ โอ้โฮ มันมีจริง ๆ นี่หว่า สรุปเรื่องมัน บนโลกนี้มันมีจริง ๆ นะพี่ ถ้าพี่ได้ฟังอย่างผมพูด
อ้อ
ได้ฟังอย่างที่ผมฟังอะ เพราะคนยืนยันเป็นนักวิทยาศาสตร์พี่
แล้วเอาจริ อืม
อย่างที่ผมบอก
อ๋อ แล้วเอาจริง ๆ บาง บาง บางเรื่องบางราวที่เราเล่ากันเนี่ย มันถูกบันทึกไว้ด้วยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมนะ
ๆ
วันเสาร์นี้ใครที่ติดตามเรื่องราวของหลวงปู่ทวดอยู่เนี่ย
อื้อฮือ
รอติดตามในบันทึกเหนือโลกแบบ อา
อื้อ่ฮือ
Special ได้เลย เพราะว่า
ไม่มีใครรู้พี่เรื่องเนี้ย
คือ
เรื่องที่พี่ไปทำกันเนี่ยโอ้โฮ
ใช่เกริ่นนิดหนึ่งได้ไหม เกริ่นนิดหนึ่งได้ไหม
อื้อฮือ
คือผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ อย่างวันนั้นที่ใน ดูในรายการโหนกระแสก็ดีหรืออาอาจารย์อะไร
ครับผม ครับผม
ส อาจารย์ เอ่อ ปุ๊ กรุงเกษมไหม?
พี่อุ๊ กรุงสยาม
พี่อุ๊ อาจารย์ กรุงสยาม โทษที อาจารย์อุ๊กรุงสยามได้พูดเอาไว้
ครับผม
ไม่มีใครได้เจอหลวงปู่ทวด แต่ทำไมเราเชื่อ
ครับ
เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเนี่ยเกิดจากการประทับทรงนะครับ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็
ผม ผมนิด นิดหนึ่งนะพี่นัท
ได้สิ
ผม ผม ผมอยากจะบอกว่า พระเนี่ยที่พูดในมูลค่าเนี่ย ที่ ที่เป็นหลักล้านเนี่ย
ๆ อืม
ในอดีตเนี่ยเขาไม่สามารถจะพูดได้หรอกว่าพี่เป็นร่างทรง
ครับ
เหมือนอย่างเช่น หลวงปู่เดินหนเนี่ย ในการรับศิษย์เนี่ย หลวงปู่ก็จะไม่พูดพี่ ไม่ใช่ จะไม่ให้ศิษย์ไปบอกใครกล่าวต่อ มันจึงไม่มีการพูดถึงหลวงปู่
อืม
เพราะว่า เราไปพูดเรื่องเจ้าเข้าทรง มันดู คนก็ดูถูกแล้ว
ครับ
ใช่ ๆ อย่าง อย่างปู่ทวดเนี่ยองค์เป็นล้านเป็นการประทับทรงเสกนะพี่
ใช่ ใช่ ซึ่งจริง ๆ เรา มันไม่มีข้อมูลหลักฐานไงว่า การประทับทรง
ครับ
ม อะไรอย่างงี้นะแต่ในเรื่องราวของโลกของ
ครับ
ของ ของจิตวิญญาณ ผมเชื่อถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนปี สองสี่ สองสี่เก้าสี่ เก้าห้า ถึงเก้าเจ็ด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมผมจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีการจดบันทึกไว้หมดเลยครับ
อา
แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ใคร ไม่ได้แบบ เอ่อ คนทั่วไปจดบันทึกนะ
ไม่ใช่ตาสีตาสาจด
อา ใช้คำนี้ได้นะครับ อืม โอ้โฮ ยังไม่เกริ่นมาก
<chuckles>
แล้วเราได้มีโอกาสครับ เรามีคลิปเสียงของคนประทับทรงหลวงปู่ทวด
โอ้ย อื้อฮือ
ที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียว ณ ปัจจุบันนี้ครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เราได้คลิปเสียงมา
เดะ
แล้วในปีสองสี่เก้าเจ็ด
อืม ครับ
เกิดอะไรขึ้น
<chuckles>
โอ้โฮ ขนลุก
คือ คือผมก็ไม่ เพิ่งมารู้เนี่ย มา มากับพี่เนี่ย จนรู้ว่า โอ้โฮ เราตามไปได้ถึงคน คนสุดท้าย
ครับ
คนสุดท้าย เขามีเหตุผลนะพี่ อย่างที่พี่เบนเนี่ย คนขลังเนี่ยเคยบอกไว้ว่า ปู่ทวดเนี่ยไม่ได้ลงอาจารย์ทิมคนเดียว
ใช่
มีการลงหลวงตาในวัด มีการลงเณร มีการลงเด็กข้างวัด มีการหลายครั้ง หรือแม้แต่คนในวังอัศวิน
ครับ
ขออนุญาตนะครับ ก็จะมีการ คือต้องบอกเลยว่า และเนี่ยพี่ตามจนมาถึง มีเหตุผลนะที่เขาลงอะ
อืม
มีเหตุผลของเขา ผมก็ไม่อยากจะเล่าเหมือนกันว่า เหตุผลที่เขาลงเนี่ย เออ เพื่ออะไร ไปดูในรายการแล้วกัน
หลุด โอ้โฮ
โอ้โฮ แบบ
อา เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ วันเสาร์นี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อา จัดไปลูกพี่ <chuckles>
ล แล้วก็แล้วก็เป็นบัน อา ๆ อีกนิดหนึ่งไหม
ได้ ๆ ได้ครับพี่
เป็นบันทึกของคนที่แกะบล็อกพระปี
อื้อฮื
สองสี่เก้าเจ็ด
อ
นะครับ
คน คน คนที่เขาพูด เออ พี่ไปพูดใน ในรายการดีกว่า เออ ผมอะอยากจะพูด
<laughs>
เข้าใจเปล่า ผมอะ อื้อฮือ
<chuckles>
กล้ำกลืน พี่รู้จักคำว่ามันตะเกียกตะกำแพงเปล่า พอเราฟังแล้ว ผมก็ตะเกียดอยู่กับพี่บาสอะ
<laughs>
กำแพงอยู่งั้นน่ะ ไม่ไหว ๆ
โอ้โฮ สุดยอดอะ
โอ้โฮแบบ
สุดยอด อา งี้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันเสาร์
โอ้โฮ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเจอกันใน ในบันทึก The โลก of อ่า Special แล้วกันนะครับ
ครับ จัดไปลูกพี่
นะครับอ่า
ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วย <chuckles>
พี่เอ็ม พี่เอ็มฝากร้านหน่อย ร้านพี่เอ็มอยู่ไหน?
อา ผมฝากร้านด้วยครับ ร้านเอ็ม อิทธิฤทธิ์เลยครับ อยู่พันทิพย์งามวงศ์วาน ชั้น สอง หน้าสมาคมเลยที่ออกบัตรครับ
อืม
ไปแวะเวียนทานกาแฟได้ ไปเที่ยวได้ครับ พูดคุยกันได้ สายจี๊ดจะไปกันบ่อย นั่งกันเต็มหมด
อยู่ทุกวันเปล่าอยู่ทุกวันเปล่า?
อยู่ อยู่ ส่วนมากผมจะเข้าอังคารกับศุกร์ครับ พอวัน วัน วันพฤหัสผมจะอยู่ร้านที่เซียด้วย มีร้านที่เซียด้วย เซียร์รังสิต
เซียร์รังสิตเนี่ยนะ
ใช่ครับๆ
เฮ้ยเดี๋ยววันไหนวันพฤหัสแวะไปหาดีกว่า
โอ้โฮ มาเลยพี่ต้องมา ต้องมาครับมีครับคนเยอะมากมาย
ไป ไปนั่งเล่นด้วยได้ไหม ไปนั่งเล่นด้วยได้ไหม?
ได้เลยพี่ต้องมา แต่พี่นัดได้เลยครับ
อ้าว ได้เลยพี่เอ็ม อ้าว ฝากไว้ด้วยนะครับ กับอ่าพี่เอ็ม
ได้ครับ
อิทธิฤทธิ์นะ ติดตามในเฟซบุ๊กเขาได้เลย
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอ็มครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ